Audio Jungle.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับเช้าวันใหม่ชีวิตใหม่เริ่มต้นด้วยจิบกาแฟ กับพระวจนะของพระเจ้าจากพระคริสตธรรมคัมภีร์1โครินธ์บทที่10ข้อ1ถึงข้อ5ดังนี้ครับ พี่น้องทั้งหลายเพราะว่าข้าพเจ้าต้องการ ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจบรรพบุรุษของเราทั้งหลายทั้งหมด ได้อยู่ใต้เมฆ และได้ผ่านทะเลไปทุกคน แต่ถึงกระนั้นก็ดีมีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เราทราบได้จากที่เขาล้มตาย กันเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร ข้าพเจ้าจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องทั้งหลายเพราะว่าข้าพเจ้าต้องการให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า บรรพบุรุษของเราทั้งหมด ได้อยู่ใต้เมฆและได้ผ่านทะเลไปทุกคน แต่ถึงกระนั้นก็ดีมีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เราทราบได้จากที่เขาล้มตายกันเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร อาเมน หัวข้อเช้าวันนี้ที่จะสนทนาก่อนที่พี่น้องจะเริ่มต้นชีวิตตลอดทั้งวันนี้ <coughs> อยู่ในข้าพเจ้าให้หัวข้อว่ากำจัดจุดอ่อน กำจัดจุดอ่อน ทำไมชนชาติของพระเจ้าจึงล้มตายเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องที่รักเพราะพวกเขาบ่นต่อว่าพระเจ้า พี่น้องสังเกตพระเจ้าทรงโปรดปรานชนชาติของพระองค์มากพระองค์ทรงเลือกสรรเอง แต่เมื่อเขาบ่นต่อว่าพระเจ้าพระเจ้าจึงให้เขารับ โทษ ให้เดินในถิ่นทุรกันดาร40 ปีและไม่ให้สักคนหนึ่ง ในรุ่นที่เริ่มต้นออกจากอียิปต์มากับโมเสส ไม่ได้เข้าแผ่นดินของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสัญญา ด้วยนี้เองการรับใช้พระเจ้าการเป็นคริสเตียนการเดินไปกับพระเจ้านั้นต้องมีความมั่นใจเชื่อ อย่างรากลึกมั่นคงในความเชื่อศรัทธาและต้องทำตาม โดยจะไม่มีคำว่าทำไม ต้องทำหรืออะไรทำไมต้องไม่มีคำถาม อิสราเอลชนชาติกลุ่มนี้มีคำถามมากมายและ มีคำถามไม่พอยังบ่นต่อว่าพระเจ้า ผลก็คือล้มตายกันเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร ไม่มีสักคนเดียวที่จะได้เข้าไปในแผ่นดินอันทรงสัญญาแผ่นดินที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งอุดมไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม ยกเว้นสองคน โยชูวาและคาเล็บที่พระเจ้าทรงใช้สืบสานต่อปณิธานของโมเสสของพระเจ้าผ่านทางโมเสส พี่น้องที่รัก เพราะพวกเขาบ่นต่อว่าพระเจ้า ตั้งแต่สมัยที่ชนชาติอิสราเอลเดินทางออกมา ชีวิตเราตลอดที่เรามีชีวิตอยู่ย้อนไปดูในอดีต เราได้บ่นต่อว่าพระเจ้าหรือไม่ เรามีคำถามมากมายกับพระเจ้าหรือไม่ ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ ด้วยเหตุนี้เองเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ขอพี่น้องที่จะเดินไปกับพระเจ้าอย่างมั่นคงมั่นใจ เชื่อมั่น ในความเชื่อศรัทธาที่ท่านมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยไม่ลังเลไม่สงสัยพระองค์ให้เดินตรงไหนเดินอย่างไรหน้าที่ของเราคือเดิน แม้ว่าเราจะเห็นอุปสรรคอยู่ข้างหน้ากำแพงอยู่ข้างหน้าหน้าที่ท่านคือเดิน แต่ผู้ที่จะทำลายกำแพงทำลายอุปสรรคแก้ไขปัญหานั้นคือพระเจ้า เพราะพระองค์ตรัสไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบท31ข้อ8บอกว่า ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พี่น้องที่รัก ขอตลอดทั้งวันนี้เราให้พระเจ้านำหน้าเรา นั่นคือการกำจัดจุดอ่อน เพราะจุดอ่อนของมนุษย์คือชอบพึ่งตัวเอง ชอบมีความสงสัย ความสงสัยตรงข้ามกับความเชื่อศรัทธา แต่เมื่อเราสงสัยความเชื่อเราเริ่มหายไปแต่เมื่อเราเชื่อมั่นคงความสงสัยก็เริ่มหายไป ขอพี่น้องได้ชั่งน้ำหนักและขอให้ความสงสัยนี้มีน้ำหนักมากกว่าความเชื่อขอให้ความเชื่อศรัทธาของพี่น้องในพระเจ้านั้นมีมากกว่าความสงสัย เพื่อว่าตลอดทั้งวันนี้ชีวิตท่านจะประสบผลสำเร็จชีวิตท่านจะรับพระพรอย่างเต็มล้นและเป็นที่พอพระทัยและโปรดปรานของพระเจ้าตลอดทั้งวันนี้ จงกำจัดจุดอ่อนตัวเองในธรรมชาติของมนุษย์ในความบาปธรรมชาติของความบาปคือความสงสัย ขอพระเจ้าทรงนำเราตลอดทั้งวันนี้เพื่อเราจะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า อาเมน